แม่นแม่ อยากเว้าแต่เว้าบ่ออก
เอาบ่ออกดอกอีกโดนเติบ
หูเมียอยู่
มีแต่อยากนอน
หนาวดิเนี่ย
หนาวแม่นบ่
หนาวหนาว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้อาจจะได้กลับประมาณ สี่ทุ่มพุ่นละค่ะท่านผู้ชม
ครับเจสิฮอดเฮียน
เพราะว่าแม่ใหญ่เข้าห้องผ่าตัดอ่า บ่ายโมงเนาะ
ครับผม
หัวตะได้ออกมานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งทุ่มนี่ค่ะ จะหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ บ่แม่นหนึ่งทุ่มแล้วบ่เฒ่า
ฮอดแล้วครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม เอ่อ แม่ใหญ่เพิ่นเว้าให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเนาะค่ะเพราะว่าอ่าผู้เพิ่นอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแม่ใหญ่
ครับ
ในการผ่าตัดก็มีค่ะท่านผู้ชมผู้เพิ่นอยากได้แต่เลขก็มีเลื่อนไปเบิ่งข้างหลังเด้อค่ะ อ่า แม่ใหญ่ก็ เพิ่นเพิ่นตื่นขึ้นมา <laughs> จะรู้ว่าเพิ่นถามไผ
อา
เพิ่นเอิ้นลูกเขยเพิ่นเอิ้นเสียงน้อยค่ะท่านผู้ชม
บ่
เพิ่นถามหาเก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
โอ้โฮ ขอบคุณแม่เด้อ อั่นกองมาเชียร์อยู่ข้างหลัง
เพราะว่า ก็มาเชียร์บ่ได้ลงไปเพราะว่าเพิ่นเฝ้า พากันเฝ้าโดนแล้วบัดเพิ่นเลยลงมาเฮ็ดงาน
ครับผม
อัดคลิปให้ เอฟ ซี ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าก็เฝ้าเป็นสามชั่วโมงก็บ่ออกเนาะ
ครับผม
ค่ะก็เลยลงมาเฮ็ดงานค่ะท่านผู้ชม เอ่อ เพิ่นเว้าได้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 คำแรกเนาะเพิ่นถามหาเก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
ที่เพิ่นฟื้นขึ้นมา
แม่น
โอ้โฮ
อันนางพยาบาล นางพยาบาลก็ว่าอยู่ว่า แม่เพิ่นเคยเป็นจั่งซี้บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเบลอแหม
อืม
ค่ะเพิ่นเบลอค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่า ตอนตอนน้ำเชียสิลงมานั่นเพิ่นก็รู้สึกโตแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ไข้แน่ค่ะรู้สึกแต่ว่า เหมือนเหมือนกับ เฮาอยากเว้าแต่ว่าเว้าเว้าบ่ออก แต่ว่าเฮาถาม รู้หมดค่ะท่านผู้ชมเฮาถามรู้หมดพยักหน้ารู้หมดค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชม พยักหน้ารู้หมดค่ะ อ่าขอบคุณที่พี่น้องอวยพรให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
อ่าหมอเพิ่นก็ให้บอกให้ญาติกลับบ้านค่ะท่านผู้ชมบ่ให้เฝ้า
ครับ
แม่ใหญ่เพิ่นก็อยู่อยู่ใกล้หมอค่ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้ดีขึ้นค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ เอา อ่าคลิปนี้ว่าจะปล่อยเลขกันพี่ฝนเนาะ
ครับ
ค่ะอ่ากลายเป็นเอาเลขกันแม่อ้อยแทนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขบนแม่ออยสายของแม่ออยแล้วก็มีอีกสายหนึ่งวันหวยออกเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณแม่ออยหลายๆเด้อค่ะที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ อ่า พี่น้องเพิ่นก็อยากรู้มาหลายเนาะค่ะว่า เอ่อเตียง
ครับ
แม่น้ำเชียนั่นเตียงเบอร์ใด
ครับ
ค่ะเอ่อเพิ่นมามื้อแรกอ่าก็ยังอยู่ตึกหกสิบเก้าปกติ
ครับผม
หกสิบเก้าดิเนาะเฒ่า
แม่น หกสิบเก้า ตึกหกสิบเก้า
ค่ะ มามื้อแรกก็เตียงหกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะล่าสุดนี่คือหมอเอาเข้าไปในห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เตียงเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเตียงเจ็ดหมอว่าขนคิงลุกขนคิงลุกหยังค่ะอายุเพิ่นหกสิบเจ็ดปีค่ะท่านผู้ชม
<chuckles>
เพราะว่าหกมาก่อนบัดนี้เจ็ดมาที่สองเนาะค่ะท่านผู้ชม
หมอ แม่น ครับ
ค่ะเอามาเบิ่งตัวเลขของแม่อ้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ชัดบ่น้อครับผม เห็นบ่นำเชียร์
นี่ค่ะท่านผู้ชมอาจจะเป็นเงาจักหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะก็ยากแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะงานก็ต้องทำเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะแม่อ้อยเพิ่นปล่อยเลขล่างตั้งแต่ต่องวดพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะเอ่อแล้วก็วิ่งสองล่างจับคู่สองเก้าและสองสี่นี่น้ำเชี่ยปล่อยไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่มือนี้คือเป็นเลขบนเด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่งเก้าบนอ่าจับคู่เก้าแปดเพิ่นย่านเป็นคือจังงวดนั่นเพิ่นให้วิ่งหกมันเป็นเก้าบ่เถาะ
ครับผม
เลขออกเก้าศูนย์แม่นบ่ฮึค่ะท่านผู้ชม
อา ระวัง
ค่ะเพิ่นเลยกันหกแปด
ครับ
ค่ะเพิ่นย่าน
กลับหัวเนาะ
กลับหัวค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะ
เลขบน เลขเพิ่นบ่หลายหางเนาะ บนล่างนำก็ได้เด้อครับผมนี่ทั้งสองชุดนี่
แม่นค่ะบนล่างนำค่ะ
ระวังให้ดี
บนล่างนำ
แม่น
ค่ะเทิงสองสุดคือว่าล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะบนล่างนำค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะอากาศหนาวเด้อค่ะเดี๋ยวนี้อากาศหนาวลงมาจากโรงพยาบาลก็หนาว
ครับ
อยู่ในโรงพยาบาลก็หนาวค่ะน้ำเชี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านก็สิฮอดเรือนประมาณสิสี่ทุ่มพู้นล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะสายเฒ่าเอาเบอร์เตียงมา
เบอร์เตียงเนาะ
แม่นค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมเบอร์เตียงคืนแรกเป็นหกเด้อค่ะท่านผู้ชมคืนแรกเป็นหกค่ะคืนนี้ค่ะท่านผู้ชมหลังจากพามากะไปอยู่เตียงที่เจ็ดเด้อค่ะเตียงที่เจ็ดเตียงที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมห้องนี้จะเป็นกลุ่มกลุ่มห้องอัน
ครับ
ไอ ซี ยู ดิเฒ่า
อ๋อ ผู้ที่ว่าผ่าตัด
แม่นผู้ผู้ที่แบบว่าบ่บ่ค่อยแข็งแรงอะนะ
อา
ค่ะเพิ่นจะแยกเป็นกลุ่มเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็ไปยืนฟัง
ในหั้นมีหลายบ่ จักเตียง
ก็ประมาณ เจ็ดเตียงนี่ล่ะ
โอ้
เจ็ดแปดเตียงนี่ล่ะค่ะ มีส่ำนี้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อายุแม่ใหญ่ก็ อ๋อหกสิบเจ็ดเลยบ่เฒ่า
หกสิบเจ็ดครับผม
หก
ย่างหกสิบแปดแล้วครับพี่น้อง
หกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปด เอ้า
ใส่ยักหน่อยวะครับผม
ค่ะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่ครับ
เอ่อพศเกิดแม่ใหญ่เนาะนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ
สองสี่เก้าเก้า
ค่ะท่านผู้ชม
ก็เลข ล่างไม่ไหวน้ำ
ค่ะ
ครับ
เลขบนแม่ออยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
นี่ครับผมลมพัดครับ
หกแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม
หกแปดนี่นี่นี่ระวัง
หกแปด
อายุย่างคนพอดี
ค่ะ ย่างหกสิบแปดหกสิบเจ็ด อู้อันนี้แม่ค่ะท่านผู้ชมมันตรงอายุเพิ่นเลยเนาะ
ครับผม
อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นขอมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมาค่ะ เพิ่นอยากรู้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอามาฝาก
เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวก็มี เอฟ ซี เพิ่นสิว่าให้น่ะนะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นขอมาค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เพิ่นก็อยากถือคือกัน เอฟ ซี เพิ่นก็อยากเห็น ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อตอนแม่ออกมาจากห้องผ่าตัดเนาะค่ะ ก็จะเว้าให้ เอฟ ซี ฟังน้อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าในไลน์เพิ่นก็ ไลน์มาถามหลายมากแล้วก็ อ่า เพิ่นก็คอมเมนต์ถามพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครับ ตอนตอนเข็นออกมานั่นเพิ่นบ่ฟื้นน่ะนะ เอิ้น เอิ้นเอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ๋อ น้ำเชียสิกลับบ้านกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณหมอเพิ่นบ่ให้เฝ้าค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวพี่ฝน เอ่อ งวดว่าหันพี่ฝนเอ่อเลขเลขสายปูเพิ่นนั่นบ่
แม่นครับผมเลขอาจารย์ปู
ค่ะเข้า เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเนาะ
ครับผม
หน่อยคูค่ะท่านผู้ชม มื้ออื่นค่อยเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียอ่ากลับบ้านก่อนค่ะ กับเก่ามาเชียกับพ่อใหญ่ค่ะ พี่สาวกับพี่เขยเพิ่นสิเฝ้าอยู่นี่ค่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ